ใหญ่ของพลังแรงใจ ของเราชาวสุรินทร์ผ่านการแสดงชุดพิเศษที่ท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับคณะผู้แสดงทุกท่านด้วยค่ะ
Once again, I'd like to express heartfelt thanks to everyone and thank you very much for everyone who joined us today.
การแสดงชุดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ มหัศจรรย์วิถีไทยก้องไกลทั่วโลกาอำนวยการแสดงโดยนายพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
Principal Director, Excellency Pichit Bunthan, Surin Provincial Governor.
นางทรงลักษณ์ปรภัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
Excellency Songluck Vorapai, Surin Vice Provincial Governor.
นักแสดงที่ประกอบไปด้วยคนและช้างรวมถึงทีมผู้กำกับจากศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้างองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์
Actors Elephant Acting Directors, Elephant Study Center, Surin Provincial Administration Organization.
โครงการคชอาณาจักรองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์
Elephant Kingdom Zoological Organization under Royal Patronage.
กองพันทหารราบกรมทหารราบที่ 23
The 3rd Infantry Battalion, the 23rd Infantry Regiment.
มณฑลทหารบกที่ 25 ค่ายวีรวัฒน์โยธิน
The 25th Army District of Veerawat Yothin Army Corps.
โรงเรียนปราสาทวิทยาคารนำโดยนายพีรพันธ์เพียรมีผู้อำนวยการโรงเรียน
Prasat Piyakan School led by Mr. Jirapan Pianmi, School Principal.
โรงเรียนบ้านดงมันนำโดยนายนววิทย์ควรดีผู้อำนวยการโรงเรียน
Dongman School led by Mr. Nawawit Kondi, School Principal.
ศูนย์การเรียนรู้นาฏคีตากันตรึงน้ำผึ้งเมืองสุรินทร์
Center of Art Wisdom Natakita Kantrung Nam Phưng Mường Surin.
คณะขยำรามนาโกนกระตุงบ้านกระทงตำบลนาบัวอำเภอเมืองสุรินทร์
Ramana Music Band Krathong Village, Nabua District, Surin Province.
คณะเรือมันเรตำบลทมอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นำโดยนายทัศพงษ์ตนกลายนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทม
Roman Ray Music Band led by Mr. Satapong Ton Kai, President of Sub-District Administration Organization.
ชุมชนชาวกุยบ้านหนองบัวตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
Kui Community, Nong Bua Village, Krapo Sub-District, Thatum District, Surin Province.
หน่วยงานที่สนับสนุนการแสดงในชุดนี้ค่ะศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้างองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์โดยนายพรชัยมุ่งเจริญพรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์
Elephant Study Center led by Mr. Pornchai Mukcharoenporn, Surin Provincial Administration Organization.
โครงการคชอาณาจักรองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยนายกิรติกุลกีธาพลตำแหน่งรักษาการผู้ ผู้จัดการโครงการโคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์
Koshan Kingdom Zoological Organization under the Royal Patronage led by Mr. Kirti Kunprida Acting Director.
การประสานงานในครั้งนี้ โดยนายสักกรินทร์ ภูมิเสนปลัดจังหวัดสุรินทร์
Mr. Sakarin Tumsen Kamrin, Secretary of Surin Province.
นายศิริศักดิ์ร่วมพัฒนา รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์
Mr. Sirisak Ruapatana, Vice President of Surin Provincial Administration Organization.
และการจัดการแสดงในวันนี้นะคะ ยิ่งใหญ่ตระการตาโดยทีมงาน Diamond Imagine ค่ะ
Imagine for Everything Performance Director Diamond Imagine.
และในโอกาสนี้นะคะที่ฉันขออนุญาตที่จะเรียนเชิญท่านประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรตินะคะได้ร่วมถ่ายภาพเป็นเกียรติกับคณะผู้แสดงนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญ ท่านพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ท่านนุชรินทร์บุญทันนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ท่านผู้บังคับการ